เอาอยู่ทุกท่าโพสต์ ปูไปรยา ฮ็อตข้ามทวีป คนอะไรสวยยันเงา เป็นอีกหนึ่งสาวที่โกอินเตอร์ไปโด่งดังเป็นนางแบบและนักแสดงที่ต่างประเทศแล้วอีกหนึ่งคนสำหรับปูไปรยาสวนดอกไม้ หรือไปรยาลุนเบิร์ก อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมของเธอได้โพสต์ภาพของตัวเองในชุดกึ่งว่ายน้ำสีส้มสดใส พร้อมทั้งท่าโพสต์ที่ดูกี่ครั้งก็ปังไม่มีแผ่ว แม้จะปล่อยออกมาให้ได้รับชมเพียงแค่ 3 ภาพในตอนนี้บอกเลยว่าเธอนั้นเอาอยู่จริงๆค่ะ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า How I think I look when I'm on the beach and in reality I'm in bucket hat and cover in sunscreen สำหรับปูไปรยาในตอนนี้หลายคนคงทราบกันดีว่าเธอนั้นดำรงตำแหน่งทูตสันถวไมตรีจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ UNHCR ถือเป็นคนแรกจากประเทศไทยในตำแหน่งนี้ และคนแรกจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย สวยแถมโปรไฟล์ดีแถมหัวใจยังว่าง ไม่มีหนุ่มคนไหนจองอีกด้วย